สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเปลี่ยนกระถางดูนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ารากไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วนะคะ แล้วก็ดินหลุดออกจากกระถางแทบหมดเลยนะคะ เหลือแต่รากนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะใส่ดินใหม่ไว้ก่อนนะคะ เพื่อรอการเอาไปปลูกนะคะ เพราะตอนนี้ยัง ทำหน้าบ้าน ทางเข้าไม่เสร็จนะคะ ยังถางไม่เสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวรอเปลี่ยนไว้ก่อนให้ทรงพุ่มเขาได้ตั้งตรงๆนะคะ นี่เขาก็หลุดนะคะ เอ็นไปเอ็นมาเหมือนรากไม่ดีแล้วนะคะ รู้สึกว่าใบไม่สวยเหมือนรากไม่ดีรากขาดนะคะ แล้วก็หอยทากก็เยอะเยอะนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมา เปลี่ยนใหม่ก่อนนะคะ แล้วก็เอามาตั้ง ที่จะมีแดดลำไรเพื่อให้เขาปรับ นี่ค่ะ หอยกินหมดแล้วนะคะ เมื่อกี้จับได้สองตัวนะคะ อันนี้ก็ มีหลายชื่อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อันนี้ชำไว้ใหม่นะคะ จากต้นแม่ นี่เห็นไหมคะนี่ค่ะ ผีหอยทากนะคะ กำลังเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะคะ เก็บออกนี่ไม่ไม่เอาไว้นะคะ ส่วนอันนี้ใบเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้ ทำท่าเหมือนจะตายเลยนะคะ เพราะว่าลืมเลยนะคะ เอามาตั้งไว้ ส่วนต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ เพราะเป็นไม้เก่าแก่นะคะ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะคะ ถ้าเขาตากแดดใบเขาจะสวยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ย้ายมาไว้ในซุ้มในร่มนะคะ แล้วก็จะได้ใกล้สปริงเกอร์ เลยกลายเป็นว่าใบออกเขียวไปนะคะ ถ้าอยู่แดดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบจะบิดนะคะ สำหรับต้นนี้ชื่อว่าตรีชดานะคะ นี่ค่ะ ตรีชดา มีหลายชื่อนะคะ โกศลมีสองร้อยกว่าชนิดกว่าสายพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นต้นที่บาลังพยอม ทำกระถางเขาล้มนะคะ เขาก็เลยเอ็นนะคะ แล้วก็อยู่ในร่มนะคะ ในร่มในซุ้ม ไม่รู้ว่าจะจัดต้นได้ไหมเอ่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจจะ ปล่อยเขาเอียงเอียงไว้งี้ แล้วก็เอาดินใส่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัด ตัดกิ่งเขาปักชำนะคะ ตรีชฎาก็มีอยู่เหลืออยู่สองต้นนะคะ เพราะว่า อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จำหน่ายไป แทบหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ ขยักไว้นะคะ ขยักไว้เพื่อ เอ๊ดูอย่างกันรากเขาไม่ค่อย ไม่ค่อย สมบูรณ์เนาะรากคลอนคลอน เดี๋ยวเพิ่มดินนิดหน่อย วันนี้ก็ฝนตกดินชื้นอีกแล้วนะคะ เละๆขนาดเอาผ้าปิดแล้วนะคะ ก็อันนี้ที่ปลูกไว้ก็คือจะเอาไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ จะเอาไว้ปลูกประดับทางเข้าบ้านหรือว่าทำสวนหย่อมนะคะ แล้วก็จะเอาไว้ทำแม่พันธุ์ เพราะว่าโกศล รู้สึกว่าช่วงนี้จะขายดีเป็นพิเศษนะคะ ก็คือการจัดแต่งสวน หรือว่างานเลี้ยงต่างๆโดยมากจะใช้โกศลนะคะ เพราะว่าเป็นการที่ขนย้ายได้ง่าย แล้วก็สวยนะคะ ไม่เหี่ยวง่ายสำหรับต้นนี้ ใบสวยมากนะคะ นี่ค่ะ สีทอง ลายจัดๆเลยนะคะ ถ้ายิ่งตากแดดยิ่งสวยมากนะคะ อันนี้ก็อยู่แดดมา เป็นเดือนแล้วนะคะ ที่ย้ายออกมานะคะ อันนี้ชื่อว่า ช้างกินเลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ใครเห็นก็บอกว่าสวย ใครเห็นก็บอกว่างามนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ ก็คือต้นโกศลนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะไว้ปลูกทำสวนหย่อมแล้วก็ไว้ขยายพันธุ์นะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็น ช้างกินเลี้ยงเหมือนกันนะคะ แต่ ยังเป็นต้นเล็กที่บ้านไร่วังพยอมแยกออกมานะคะ หอยทาก หอยทากกัดใบหมด อันนี้ก็ดินเริ่มร่วงร่วนนะคะ ก็คือชำแล้วก็คือนี่ รากทะลุกระถางแล้วนะคะ ต้องเอาลงปลูกแล้ว เดี๋ยวรออีกสักสองสามวัน ตอนนี้ก็เหมือนสุขภาพจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หยุดพักงานมาสองวันแล้วนะคะ รู้สึกเมื่อวานนี้รู้สึกปวดหัวมากมากปวดมาก เหมือนนอนพักผ่อนไม่พอปวดหัวนอนทั้งวัน นอนก็ยิ่งปวดลุกมาทำอะไรก็กลัวเดี๋ยวว่า จะไปล้มแล้วเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่จะเป็นหนักนะคะ ก็เลยไม่กล้าลุกไปไหนไม่กล้าทำอะไรก็ นอนพัก ดูคลิปนู่นนี่ไป ไม่รู้ว่าบาลังพยอมแพ้ข้าวเหนียวหรือเปล่าโอ้โห นี่ รากเขาเป็นแบบนี้นี่เอง เหมือนรากเขาเน่าเนาะ ตัดออกเลย รากเขาเหมือนเน่าเหมือนไม่ค่อยดี เดี๋ยวเปลี่ยนดินใหม่เลย ถ้ารากไม่ค่อยดีนี้ต้องเปลี่ยนดินใหม่เลยเพราะเราไม่รู้ว่ามีเชื้ออะไรหรือเปล่า แล้วก็ ใส่ดินใหม่ อันนี้ดินก็ ฝนตกมาเมื่อกลางวันอีกนะคะตกทุกวันเลยแต่ตกไม่มากเท่าไหร่นะคะแต่ก็ทำให้ดินที่นี้แฉะ แฉะชื้นได้นะคะ ก็กดให้แน่นๆก็ไมครอนก็ใช้ได้ ถึงจะไม่ค่อย หนักเท่าไหร่แต่ก็ ทำให้ดินที่เราปิดด้วยถุงปุ๋ยนะคะก็ทำให้แฉะ ส่วนอันนี้ ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาชื่ออะไรนะคะอันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ที่มาครั้งก่อนนะคะ ที่ว่ามาจาก หนองคายหรืออะไร จะลืมลืมแล้ว ก็ขอโทษด้วยนะคะถ้าลืมไปหรือว่าพูดผิดไปนะคะ เพราะว่า มีหลายเรื่องหลายราวที่โห อันนี้รากเขาเต็มแล้วนี่นา แต่เป็นแกลบดำทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขออนุญาตใส่กระถางนะคะ ใส่กระถางก็จะดีตรงที่ว่าเวลาเราจะเอาไปปลูกนะคะ จะดึงออกง่าย นี่เราก็พอเปลี่ยนใส่กระถางแล้วนะคะ เปลี่ยนใส่กระถางก็ใส่ดินใหม่เพิ่มดินใหม่เข้าไปนะคะ เพราะของเขามีแต่แกลบดำล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีอย่างอื่นปนเลย ต้นไม้ก็ต้องการแร่ธาตุอาหารนะคะ แกลบดำไม่มี ไม่มีแร่ธาตุอาหารอะไรนะคะ นอกจากเราจะใช้ปุ๋ยนะคะ หรือว่าใช้น้ำหมัก แต่ต้นไม้บางชนิดใช้น้ำหมักไม่ได้นะคะ ถ้าใช้แล้วรากเน่าตายหมดนะคะ อันนี้ก็ต้องคอยสังเกต อันนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะสำหรับโกศลต้นนี้นะคะ เพราะว่าใบเขาแดงหมดเลยนะคะ แต่ที่มาอยู่บ้านล่างพยอมนี่แตกมาสองใบแล้วนะคะ แต่เป็นสีเขียวนะคะ ก็ถ้าใครรู้หรือใครเล่นโกศลอยู่ก็ช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ ว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นกำเนิดของบ้านไร่วังพยอมเองนะคะ เป็นโกศลเจ็ดสีนะคะ อันนี้ชำไว้นะคะ อันนี้ทำท่ายอดจนเสียสิแกยอดเสียนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ถ้าหอยทากนะคะ หอยทากกัดกินเมื่อไหร่เสียของเมื่อนั้นเลยนะคะ อันนี้บอกได้เลยนะคะ เหมือนว่าเขามีน้ำลายน้ำเมือกของเขาทำให้ ต้นไม้ไม่รับเชื้อโรคแล้วก็เน่าเสียนะคะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นรากเน่าๆนะคะ ไม่รู้ว่าน้ำเยอะไปหรือเปล่า เดี๋ยวก็ลองดูนะคะ คิดว่าน่าจะรอด เพราะรากเขาที่ดียังมีอยู่นะคะ แต่ก็มีปลูกไว้ใหม่แล้วนะคะ ทางเข้าบ้าน แล้วก็ต้นแม่เขายังอยู่นะคะ แต่ต้นแม่เขาอยู่ในร่มก็ว่าเดี๋ยวจะช้ำสักหน่อยนึง ก็ยังไม่ได้มีเวลานะคะ หยุดงานมาสองวันนี่งานไม่เดินเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นชำเองนะคะ รากทะลุกระถาง นี่ รากทะลุกระถางเลย เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางใหม่ มาใส่กระถางแปดนิ้ว จากห้านิ้วก็เปลี่ยนมาเป็นแปดนิ้วนะคะ อุ้ยใส่เดือนตัวยาวจัง หน้านี้ไม่รู้ว่าหน้าฝนหรือหน้าหนาวเลยนะคะ เช้าอากาศเย็น กลางวันแดดร้อนจัดพอบ่ายหน่อยฝนตกนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นที่ เอฟ ซี ของบ้านไร่วังพยอมให้มานะคะ ชื่อว่า ปลาตะเพียนนะคะ หรือชื่อว่าตะเพียนทองนะคะนี่ค่ะ ใบเขาก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่ลักษณะใบก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้อยู่กลางแดดนะคะ อันนี้เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมว่าจะเอาลงดินเลยนะคะ ปลูกไว้ในบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโกศลนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ